สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมพ่อค้าเล่ มื้อนี้ก็มาเอาบรรยากาศยามแลงบ้านเฮามาฝากพี่ฝากน้องเนาะครับ ปกติผมก็ขายก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่อยู่ร้าน แต่มื้อนี้ก็เก็บร้านมาก็เกือบค่ำแล้วครับ เวลาก็เหลือหน่อยหนึ่ง ก็เลยพาพี่น้องมาเลาะ มาหว่านแหนำกัน ค่าได้หว่านจักบาทสองบาทก็เอา ก็คนมันมัก
อันนี้ก็เป็นหนองน้ำธรรมชาติ
เมื่อคืนฝนตกหนัก น้ำก็เลยหลาย เต็มคันนา
ย่างไปนี่นี่นะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมแหน่เด้อครับ ให้กำลังใจช่องน้องใหม่ กำลังหัดเฮ็ดคลิป <laughs> กับการหาปลาหาอยู่หากินแบบบ้านๆ นี่แหละครับ ตอนนี้กำลังสิเตรียมตัวลงไปหว่านครับ
เอ้า ย่างมืออันลมบ่ นั่น หญ้านี่บาดมืออย่าง
เนี่ย ย่างลงไปหญ้าก็บาดมือ โอ้ พี่น้อง
ลมคือแก่น
ทางดีๆ ก็บ่ย่าง ไปย่างกำหญ้า มันเป็นหญ้าแฝกครับ มันก็เลยบาดมือ มันคม นี่เพิ่นกำลังปั้นคันแทใหม่ ผมก็ย่างเลาะคันแทเพิ่นมา เบิ่งบรรยากาศพี่น้องนี่เนาะ หม่องผมสิหว่าน ฝนตกแฮง น้ำมันก็เลยเกือบล้นหนอง มาลุ้นนำกันเด้อครับพี่น้อง สิหมานบ่ <laughs> แหก็บ่แตกพี่น้องเอ้ย บ่แม่นบ่แตกซื่อๆ ของอีกต่างหากบัดนี้ เดี๋ยวผมลงไปปลดจักคราวก่อน เอ้า มีฮอดปลาพี่น้อง แหบ่แตก ยังได้ปลาเสย เดี๋ยวผมสิห้าวขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อ มันสิตัวใหญ่ส่ำใด แหของใหม่พี่น้องเอ้ย ลงไปปลดก่อนจักคราว เสียงฟ้าก็สิฮ้อง บัดผมก็ต้องฟ้าวกลับแล้วเด้บัดนี้ เบิ่งลุ้นกันว่าผมสิได้ปลาตัวใหญ่ส่ำใด นี่ปลาขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง มีฮอดไม้ ชาวบ้านเพิ่นให้ฉายาผมว่าเล่แหหมานครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะครับ สวัสดีครับ